นี่คือ toyotagranvia หน้ายักษ์สภาพที่สมบูรณ์สุดๆ ลองหาในตลาดก่อนแล้วค่อยมาดูคันนี้นะครับ
ใช่
ว่าผมพูดว่าสมบูรณ์จริงหรือเปล่า สีสันสวยงามไม่เคยแก๊สนะครับ
ใช่แล้วก็ two-tone หรูหราสไตล์รถยุคนั้นเลย
ครับ
ใช้งานชีวิตประจำวันก็ดีหรือจะสะสมก็ได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
ดูดิแม้กระทั่งล้อแม็กอะไรพวกอย่างนะฟิล์มสีแบบ
สีชา
สีชาสไตล์รถญี่ปุ่นแท้ๆ
ใช่และเป็นกระจกเดิมจากโรงงานแบบนี้ทุกบานนะครับ
สวยมาก ใช่
ประตูไฟฟ้าหนึ่งฝั่ง ประตูดูดหนึ่งฝั่งจากโรงงาน
ใช้งานได้ครบปกติ
ฝั่งนี้เป็นประตูดูดถูกไหม
ใช่ฝั่งนี้ประตูดูด
ไหนขอโชว์หน่อย
อ่ะดูดูนี้ก็ได้นี่เวลามันปิดกลับ
ครับ ออปชันของเขานะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเยอะมาก เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องดูรีวิวฉบับเต็มที่ช่อง
ใช่
YouTube Mega Moto นะครับ
บานนี้ก็ดูด
ใช่ครับ รถคันนี้ผมจะเปิดให้ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ดูดนะฝาท้ายก็ดูดนะขออีกทีหนึ่ง
ดูดอีกทีก็ได้อีกทีก็ได้ เปิดออกมาวางเบาๆ
อ่ะ
เห็นไหม
ดูด